Socialcam ไปสินอนได้แบบพี่บ้า
ไว้คือแกะยากเลยไล่ก็ต้องไล่แกะบักม่วงก็ต้องแกะมาเนี่ย
เฮ้ยมึงมึงวิถีวิถีเด็ดไอดอล มันต้องมีความเลียว
มัดก็มัดมาแบบเบิ้งเขามัดดู จังมัดอีหยังแน่เนี่ย
ก็มัดแน่นพอด
โอ้โห
โอ้คือรวยอย่างแถวะ
แกะบุ เอาแมว แกะบุ
มึงไปยากอีแม่อีกแล้ว ป๊อบ
เอาเบิ้งเขามัดอ่ะ จักสารมัดอยู่ใส่บุ คือ
ที่อะไร
ไม่มีดาวเย่เย่เย่
กินยัง
อย่าง
กินยัง
ใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นทางไหน เป็นใหญ่ ทางใจ เปรี้ยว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 หน่อย เห็ดหน้าเปรี้ยวด้วย
เธอขอ ได้ ก็ขอแค่นี้ละกัน แต่กอดกันก็พอ
พี่เข้มคะ กินข้าวภาษาอิสลามว่ายังไงคะ กินข้าว
ทุกคนยังไม่ยอมแพ้กันครับ กินข้าวภาษาอิสลามเหรอ
เออ
เออ ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าถ้าถ้าแต่งงานคือนิกะ ป้าเขาเรียกมะ น้องเขาเรียกแบ
เพื่อนล่ะ
เพื่อนเรียก ไม่รู้อ่ะ เรียนมาแค่นี้
อ่า
ขาด
ความอบอุ่น
อุ่น
ทางใจ
<coughs> ว่าไงพร้อมๆกันทุกคน
ว้าวเอายัง กินก็พอ
ขอเด้อ ขอเด้อ ขอแค่นี้ละกัน แค่กอดกันก็พอ
บักม่วงครับบักม่วง
ที่
บักม่วง
มึงย่านเขาบ่หูติหมอ นัวปะนัวปะแจวเขานัวปะ มันสมปานนันปะเศร้ากินซะ บักกิ๊กติดแขวหมอ เฮ้ยไอ้
แบงค์ร้อยแบงค์ร้อย แบงค์ร้อยติดฟัน แล้วตอนเช้ากินก๋วยเตี๋ยวก็จะแบงค์ยี่สิบ พักติด พักติดแคล
ได้กินเผ็ดๆส้มตำหน่อยก็จะไม่ร้อย
แบงค์ร้อย อันนี้แซ่บกว่า
องุ่นปะ
อืม
อันนี้ใส่กันแดดได้พร้อมด้วยนี่
กันแดด
นี่นี่ม่วงนี่
มันคือกันแดด
ใส่กันแดดได้พร้อม
ไม่อย่างคือกันแดดได้
เขาสร้อยมากเป็นแว่น บ่เป็นยังบ่เป็นยังอย่าไปท่อมันอย่าไปท่อสั่งความมวลความห้า
พี่เข้มลองพูดว่า ซายอกาเซเดมอ
ซายอใช่เหรอ ซายอกาดามอ
กายอกาเซเดมอ
กายอกาเซเดมอ
คืออะไรอ่ะ
กายอกาเซเดมอต้องถามแม่แม่ แม่แม่แม่ผมเนี่ยพูดได้ สิบเจ็ดภาษา
สิบเจ็ดภาษา เอาจะ
แต่ว่าเอาแค่ภาษาเดียวก่อน
เอาภาษาเดียวภาษาอะไร
มาเลเซีย
เอามาเลเซียจะคำดู เพื่อนแล้วปิดหนาเขินอายไม่ได้แต่งหนาเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรใส่ฟิลเตอร์อยู่ แล้วแม่จะงามขึ้นมาเลย เอออุ้ย
มีพี่น้องสปปลาวมามาดูไหม
แต่มีน่าจะมีแหละสปป แปลว่าฉันรักเธอ ไอเซเซเออ
กายอกาเซเดมอ ทำไม
นี่เอามาเบิ่งเราไป ปริตาเสียงเพลง ตาจะนอนก็ไปกวนแม่
อ๋อ คือ คือให้ยูโรติดตามแม่แต่แม่ไม่ติดตามยูโร
อืม อ่ะ ตาฮัก ตาฮักแท้ มุกดาเอามาแต่ใจมุกดา
ดาวว่าเบิ่งบอก
บ่ สบายดีนี่เดี๋ยวมาแล้ว
สบายดี
อืม ค้างเหรอค้างเหรอครับ นี่จะเป็นเพลงสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยสุดท้ายแล้วอะไร
ใกล้ถึงยังคะ ยังครับเหลืออีก เกือบห้าชั่วโมงครับผม
สี่ชั่วโมง ไม่เกือบเกือบอะไร
ตอนนี้เรา มันเมา
ต้องมาแล้วจ้า
มันเมาอย่างวันปะ
หักคือกัน เพื่อนบอกอย่าง
วู้
เฮ้ยสุดเท่สุดเท่
โอ้เบาดูแทยูโร <laughs> อีกนานไหม ปิ้นลัก ปรามิตาอิสลามว่าไงครับ
ปรินรักปรมิตามิตาอิสลาม